เมื่อวานนี้นะดีใจกันมากเลยกับเรื่องของสมรสเท่าเทียม ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก้าวหน้านะในเรื่องของการผลักดันนะครับเป็นวาระนะที่หลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคสังคมภาคประชาชนนะครับรวมถึงรัฐบาลฝ่ายค้านอะไรอย่างเงี้ยเขาร่วมกันนะผลักดันสภาล่างสภาสูงนะเออทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่จนกระทั่งหลังจากนี้นะครับรอนะครับตราในราชกิจจาแล้วนับไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็จะ Official สามารถจดทะเบียนกันได้อย่างเท่าเทียมกันอืมส่วนใครไม่มีแฟนเนี่ยก็ อ่ะก็ต้องแสดงความยินดีกับคนมีแฟนนะเขาจะแต่งงานกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> อ่ะยังไม่จบ ก็ต้องเล่ามาว่ากว่าที่จะมีเมื่อวานนะครับเป็นการสำเร็จนะทางด้านกฎหมายเรื่องของสมรสเท่าเทียมเนี่ยเราต่อสู้กันมาเรื่องนี้ยี่สิบกว่าปี คนที่ยื่นไปครั้งแรกเลยนะตอนนั้นเป็นพรบคู่ชีวิตเนาะ พ่อใหญ่โทนี่ คุณทักษิณ แล้วคิดสภาพยี่สิบกว่าปีที่แล้วอะ ยี่สิบกว่าปีที่แล้วคืออะไรคือ ความหลากหลายทางเพศเนี่ยมันเป็นมิติที่แบบ ที่คนแบบเอะอะ มันยังไม่ได้มีการตื่นรู้นะเออสมัยก่อนเนี่ยใครเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นอะไรนะต้องแอบพ่อแม่นะ <laughs> มีการถึงขั้นว่าไม่เข้าใจในเรื่องของอัตลักษณ์ทางเพศหรือมิติทางเพศอะจนกระทั่งแบบว่า พอลูกพอจับได้นะลูกเป็นตุ๊ดเป็นอะไรตีลูกนะตีจนกว่าลูกจะหายเป็นตุ๊ดนึกออกไหม เออยุคนั้นอะแต่คุณทักษิณมีความกล้าหาญมากเสนอไป ทัวร์ลง ทัวร์ลงพ่อใหญ่ ทัวร์ชนิดยิ่งกว่าแบบซาฟารีเวิลด์ยิ่งกว่าทัวร์เจ๊กทัวร์จีนนะลงพ่อใหญ่ชุดใหญ่นะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกลไปก่อน เสนอต่อมานะครับโดยรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์เนาะ คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยอุ้ยตอนนั้นตื่นเต้นเลยนะจะจะเป็นประเทศเป็นประเทศแรกในเอเชียเลยเพราะว่าตอนนั้นเขายังไม่ผ่านกัน ไต้หวันไต้หวันก็ยังไม่ผ่าน เราจะยืนหนึ่งเลยนะปฏิวัติ รัฐประหาร เกลเลยนะพอเกลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ ถูกพูดถึงอีกครั้งหนึ่งในรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนาะแต่ว่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของพรบคู่ชีวิต แล้วก็มีการยื่นประกบไปนะครับกับทางพรรคก้าวไกล แต่ว่ามีการยุบสภาก่อน ผ่านไม่ทัน ผ่านวาระอื่นไม่ทันผ่านแค่วาระแรกเนาะ ทีนี้เนี่ย หลังจากการเลือกตั้งเสร็จปุ๊บ นายกเศรษฐาก็ประกาศว่าจะเดินหน้าอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆปีนี้อ่ะได้จดละนะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะ รอตาในราชกิจจาแล้วนับไปอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันให้เจ้าหน้าที่เขาเตรียมงานไปออกกฎออกอะไรมาต่างๆให้มันแบบ ครบถ้วน ก็จะได้แต่งงานนะผ่านการต่อสู้มาหลายรัฐบาลหลายสมัยนะแล้วก็ต้องบอกว่ามิตินะครับในเรื่องของสังคมในเรื่องของทางเพศเนี่ยก็ต้องบอกว่าทางนายกเศรษฐาก็ มีความจริงจังมากนะครับ แล้วก็ผมบอกว่ามันคือความก้าวหน้านะครับของมิติทางรัฐสภาไทยนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลที่ร่วมกันทำงานนี้นะอืมแต่ก็อย่างที่บอกนะว่า ผู้ที่เปิดแก๊สเปิดไฟจุดชนวนก็คือพ่อใหญ่โทนี่นะ หลังจากโดนทัวร์ลงนะ ต้องยกเครดิตให้พ่อใหญ่นิดนึงนะ สมัย ยี่สิบ กว่าปีพ่อใหญ่ก็กล้าอยู่